เขากับอ้ายแล้วตีนั่นลูก กินหยังไรกินกุ้ง โอ้ยได้กินกุ้งเนาะพอได้ซื้อมาให้แต่เช้าเนาะ พ่อโพซื้อกุ้งมาให้แต่เช้าเด้อมื้อนี้ กุ้ง
กุ้งล็อบสเตอร์ฮะ
กุ้งเหลืองเหลือง กุ้งคั่ว มาแล้วแม่ลูก มากิน มากินน้ำอ้ายนี่ โอ้ย
ยิ้มยิ้มยิ้ม นี่เป็นของเลิกเขาอยู่
มึงเขาวินเราได้พวงงามๆเด้อว่าทวิน เราได้พวงงามๆเรา เราเห็ดพวงงามโอ้ยตู้เย็นห่างนี่ก็ว่าเสียไปใส่น้ำก็บ่ไปเนาะ กินเนี่ย โอ้ยบ่อุ่นเลย
กินโหลด
ไม่ค่อยบ่กินบ่อุ่นข่อยสิอุ่นซะก่อนเดี๋ยวข่อยจังกิน
เอาไปอุ่นแล้ว
มันเย็นกินบ่แซ่บ เอาเอาลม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  มากินดอกให้อายกิน ป้อนน้องนะเอา
เอาไปป้อนเอาเอา
จำเอาหมูยิก หัวมันออกแล้วจำน้ำมัน
อ้าว ก็สิทายไปยังเลย
เหลืองๆหัวทายไว้ซื่อๆนี่แหละเนาะ ทายซื่อๆนี่แหล้วมาหน่อยมันก็อยากน้ำนี่เห็นบ่
เนี่ย
อืม
พอแล้ว